Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ7โมงเช้านะคะ เช้ามาก วันนี้ตื่นเช้าเพราะว่าจ้ายมีจะไปงานรับปริญญานะคะ แล้วก็ต้องออกจากบ้านตอน8โมง แล้วก็จะมีเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งดู makeup แล้วก็ผมทุกอย่าง everything jingle bell นะคะ ซึ่งก็น่าจะเวลาเหลือเฟืออยู่ เสียงคือแบบยังไม่มาเลยทุกคน แล้วก็คือไม่อยากพูดดังมากนะคะ เพราะว่า กลัวว่าแบบพาดาพารินห้องข้างๆ จะได้ยินแล้วแบบจะตื่นอะไรเงี้ย คิดว่างานผิวมันจะต้องมาแหละ เพราะว่าเราจะไปถ่ายรูปเราก็อยากจะให้ผิวเรามันดู glow นิดนึงอะไรเงี้ย แต่ว่าก็จะไม่ได้จัดเต็มมากนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่งานเราเนาะ มันเป็นงานของคนอื่นเขา เพราะฉะนั้นเราก็ห้ามไปแย่งซีนเขานะคะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะเก็บผมกันก่อนได้เหมือนเศร้าลินปะ <laughs> เฮ้ยตัวเล็กน่ารักมากเลยนี่ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะมาลงสกินแคร์ก่อนนะคะ จ้ายจะเริ่มด้วย toner pad ก่อน ตัวนี้เป็นของแบรนด์ Neatly นะคะ มันดีกว่าโทนเนอร์ที่จ้ายใช้อยู่อะคือปกติจ้ายใช้ Kiehl's ไอตัว Calendula ที่แบบมันดังมากๆ จริงๆ มันเป็นสำหรับแบบ normal to oily skin ซึ่งจ้ายเป็นคนที่ผิวแห้ง จริงๆ แล้วมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ผิวจ้ายขนาดนั้นแล้วเนื้อของแบบ pad เขาคือ เนี่ยทุกคนเห็นปะมันจะมีความเป็นแบบปุ่มๆ แล้วมันจะมีความนิ่มในตัวเช็ดไปแล้วมันจะไม่รู้สึกแบบสากหน้า ยุ่นๆในผิวอะเรารู้สึกว่าเออผิวเรามันชุ่มชื้นขึ้นอะไรเงี้ยมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากสำหรับคนแบบ ผิวแห้งแบบจ้ายนะคะ ก่อนที่เราจะ move on ไปไหนจ้ายขอทาปากนิดนึงคือแบบหน้าตาน่ากลัวมากเลยในกล้อง เอาดีๆนะ หน้าจริงนี่คือไม่ได้แย่เท่าในกล้องเลยอะเออช่วงหลังมาคือแต่งหน้าง่ายมากจ้ายลงแค่แบบคอนซีลเลอร์แบบนิดเดียวก็ออกจากบ้านเลย เพราะว่ารู้สึกว่าเออช่วงนี้ผิวแบบดี มีแค่แบบใต้ตาที่ดำนิดหน่อยอะไรเงี้ย จริงๆ Essence ตัวเนี้ยมันมีเป็นโทนเนอร์กับ Essence ผสมกันอยู่แล้ว แต่ว่า ก็อยากจะมาอวด โทนเนอร์ pad ตัวใหม่ให้ดู ส่วนใหญ่วันนี้นะคะ จะใช้เป็นสกินแคร์ของนัมบูซินได้กำลังลองใช้อยู่นะคะเอาสปอนเซอร์มาแหละ แต่ว่าไม่ได้สปอนในคลิปนี้นะ แต่คือหมายถึงว่าเออจ้ายใช้เองจริง ๆ ตั้งแต่ที่ได้มาก็ใช้มาแบบทุกวันเลย ประมาณ 2 อาทิตย์กว่า 3 อาทิตย์แล้ว ผิวแพ้ง่ายแบบจ้ายนะคะ ไม่แพ้เลย แล้วก็รู้สึกว่าแบบผิวหน้ามันดีขึ้นจริงแบบรู้สึกหน้าอิ่มฟูขึ้นเยอะมาก แล้วจ้ายจะมีมาลงแบบ full review ให้ดูนะคะ แล้ว packaging คือแบบน่ารักอะเอาจริงๆนะ พอเรามาทำพวก influ มันก็ดีในความที่แบบว่า เราได้ลองอะไรใหม่ๆ ครีมในเน็ตอย่างเงี้ยปกติจ้ายจะไม่ซื้อเลยเพราะจ้ายกลัว ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ แต่ด้วยความที่เราผิวแพ้ง่ายแล้วเราก็กลัวอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบไม่ยอมลอง ไม่ยอมไปอ่าน ไม่ลองใช้ทำ YouTube ทำ TikTok มีคนสปอนเซอร์มา เราก็จะไปหาอ่านก่อนว่า เอ้ย Product เขามันโอเคไหมอะไรเงี้ย ถ้าโอเค เราก็ถึงจะค่อยรับงานมา จะลองใช้เองจริง ๆ ทุกอันเพื่อแบบเราอยากรู้ว่าความรู้สึกมันเป็นยังไง แล้วมันก็เลยทำให้เราได้แบบลองอะไรใหม่ ๆ ที่ปกติแบบเราไม่กล้าลองอะ ทาอีกชั้นหนึ่งละกัน โอเค ด้วยความที่วันนี้เราจะไปออกแดดอะไรนิดๆหน่อยๆใช่ไหมจ้ายก็จะขอลง cushion หน่อยละกันสิ่งที่ผ่านมาก็คือแบบการแต่งหน้าจ้ายคือ ไม่ได้ใช้ cushion ไม่ได้ลงรองพื้นเลยทุกคน แล้วมันรู้สึกดีมากในการที่แบบให้หน้าเรามันได้หายใจอะไรเงี้ย แต่ว่าวันนี้ก็ขอนิดนึงแล้วกันบางๆเบาๆ การลงคอนซีลเลอร์ที่ดีที่สุดก็คือใช้นิ้ว คือบางทีอะตัว cushion pad หรือว่าตัวฟองน้ำอะมันจะมี texture ถูๆเกลี่ยๆคอนซีลเลอร์เราใช่ไหม มันจะมีแบบ texture ในเนื้อของคอนซีลเลอร์เรา แต่ถ้าใช้นิ้วอะมันจะไม่มีปัญหานั้นเลย แล้วก็คือเกลี่ยง่าย ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ด้วยนะคะ ตอนหลังมาที่จะแต่งหน้าก็คือแบบ ใช้อุปกรณ์น้อยมาก ใช้นิ้วเนี่ยแหละดีสุด แล้วก็รู้สึกว่าในความที่นิ้วเราอะมันมีความอุ่นเนาะ มันมีอุณหภูมิ พอเรากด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 คอนซีลเลอร์เนี่ยมันมีความละลาย แล้วก็แนบเข้าไปกับเนื้อของผิวเราเนี่ยได้ดีขึ้นนะคะ โอเค แล้วก็มาลง liquid blush นะคะ เพื่อความติดทน วันนี้เอาแก้มแดงๆนิดนึงนะคะ ให้มันแบบบ่มแดดหน่อย เวลาไปถ่ายรูปแล้วมันจะได้แบบจึ้งๆนิดนึง เราก็จะจึ้งแบบเบาๆของเราแบบ respectful ต่อเจ้าของงานนะคะ เช็ดแป้งพวกบริเวณใต้ตานะคะ แล้วก็เปลือกตานิดนึง palette ของลากานะคะ ลงสีนี้มันจะมีความน้ำตาลส้มๆนิดนึง ลงให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ โดยที่จ้าจะใช้สีเดียวกันเนี่ยแหละมา ลงทับนะคะ ตรงบริเวณหางตาเพื่อให้มันดูแบบมีมิติมากขึ้นนะคะ ในวันที่แบบสบายๆแล้วเราไม่ได้อยากแต่งให้มันดูเยอะมาก จ้าก็จะใช้ตัวอายแชโดว์สีเดียว แต่ว่าสร้างมิติด้วยการแบบลงทับตรงหางตาเนี่ยลงสัก 2 ชั้น 3 ชั้นนะคะ แต่ว่า overall แล้วว่าเวลามองไปมันก็จะดูไม่ได้แบบหนักมากนะคะ ลงสีเดิมเลยนะคะที่ ขอบตาล่าง เห็นไหมทุกคนมันจะดูมีมิติมากเลย แต่ว่านี่มันคือลงแบบแค่สีเดียวเลยนะ แล้วเราก็จะมาลง liner นะคะ คิ้วจ้าก็จะ เติมแค่ช่วงหางนะคะ ให้หางเรามันยาวออกไปนิดนึง อันนี้คือแว็กคิ้วมาแล้วทุกคน คิ้วเรามันก็เลยจะดูเต็มนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันดูมันเป็นทรงเนาะจ้ายแว็กคิ้วกับที่ Benefit Brow Bar นะคะ เห็นมีคนเมนเข้ามาถามว่าอยากให้ทำ vlog ตอนที่ ไปแว็กแต่ว่าได้มาเห็นเมนที่หลังนะคะ แบบแว็กไปแล้ว เพราะว่าแบบเหมือนหลังจากที่ ลงคลิปนั้นไปอะค่ะ แล้วก็ ประมาณ 2 วันก็ได้ไปแว็กคิ้วเลย ถ้าแบบเอาความเร็วแล้ว แล้วก็ความชอบส่วนตัวจะรู้สึกว่าแบบเออ Benefit เนี่ยตอบโจทย์แหละทำที่สาขาไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าที่จ้าไปทำมาหลายๆสาขาจ้ารู้สึกว่าเออมันมีมาตรฐานของเขาอยู่แล้วเนาะทำที่ไหนก็สวยเหมือนกัน อย่างบางทีจ้าก็เจอคนที่แบบไม่ค่อย friendly คือเขาทำสวยไหมเขาก็ทำสวยนะ แต่ว่าระหว่างที่รับบริการของเราอ่ะมันก็จะเป็น experience ที่แบบไม่ได้แบบดีขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยพนักงานดีๆ คุยน่ารัก คุยถูกคอเงี้ย มันก็จะได้ความรู้สึกอีกแบบนะคะ แค่นี้เลยนะคะ เติมหางให้เต็ม จะลงเป็นสีที่อ่อนสุดผสมกับสีตรงกลาง มันจะได้ดูแบบฟุ้งๆขึ้น แล้วมา shading กันนะคะ ก็จะใช้จาก palette ของคิ้วเหมือนกัน สีอ่อนสุด แล้วก็ลงลิปสติกนะคะ ตอนนี้เมคอัพเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวใจทำผมแล้วก็กลับมานะ ทำผมเสร็จแล้วนะคะ ก็ใจก็คือแค่หนีบตรงเฉยๆนะคะ เพราะว่าผมมันเป็นแบบคลื่นๆเนาะ อ๋อ ตกใจหมดเลย คิดว่าเพชรหาย ตกใจเพราะว่าไม่ใช่ของตัวเอง ยืมเจ้มาแล้วก็คือ อย่าเรียกว่ายืมเลย เรียกว่ายึด เพราะว่าตั้งแต่ยืมมาแบบเป็นปีแล้ว ยังไม่คืน <laughs> ที่มันแบบเป็นสีนิดนึงแบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะ เมคอัพวันนี้ เบาๆ แต่ว่าจึ้งอยู่นะ ขอ skip มาในรถเลยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะสายนะคะ ตอนนี้ 8 โมงจะ 10 นาทีแล้ว เดี๋ยวรีบออกเพราะว่าใจจะต้องเอารถไปจอดที่บ้านเพื่อน แล้วก็เดี๋ยวพี่สาวของเพื่อนนะคะ ขับไปส่ง แล้วก็รอรับกลับ เพราะว่าที่นู่นแบบคนมันจะเยอะมาก แล้วก็จะไม่มีที่จอดนะคะ ก่อนไปนะคะ ให้ดู outfit ก่อน ใจติดแว่นกันแดดมาด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแดดมันร้อนแยงตาเนาะ อันนี้เป็นแว่นของ Fendi นะคะ นาฬิกาของ Daniel Wellington แล้วก็สร้อยนะคะ เป็นของร้าน Fairy Tale ที่นิมมานเชียงใหม่นะคะ แล้วก็วันนี้จ้ายใส่เป็นเสื้อสีขาวนะคะ กับกางเกงยีน แล้วก็รองเท้าผ้าใบสีขาวเนาะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ถือกระเป๋าชาโต้ที่เป็นม้าลาย จริงๆตอนแรกกะว่าจะถือที่เป็นแบบสีเนื้อ ลองถือด้วยกันแล้วรู้สึกว่าสีเนื้อมันเหมือนมันแอบแบบหยิ่งไปสำหรับลุควันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นม้าลายมันก็จะดูแมนๆมากขึ้นอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเอาม้าลายมาถือแล้วกัน
If it's all a simulation, I'm set, then there's no need to fuss about.